สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้กลับเข้ามาสู่ช่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หายหน้าหายตาไปหลายเดือนพี่น้องเอ้ย กำลัง <laughs> สิได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ดนเลยพี่น้อง กำลังได้โอกาสถ่ายคลิปพี่น้องมื้อนี้กะ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง นกฮ้องสนั่นอยู่ เสียงนกเสียงหยังฮ้อง กำลังพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ผักจากตลาดมาพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศ บักพริก อันนี้ลุงป้ามาแต่บ้านพี่น้อง ผักส้มดังขม สิมีเมนูแกงหอยพี่น้องเอ้ย หอยก็ลุงมาแต่บ้านพู้น ป้ากับลุงมาแต่บ้านพู้น หอยจูบพู้นแหละ หอยเข้ากับพี่น้อง สิมีเมนูแกงหอยมื้อแลง อาหารแลงของบ่าวโมพี่น้องเอ้ย เอามาแต่บ้าน เพิ่นเมือบ้านพี่น้องเอ้ย บ่าวโมบ่ได้เมือ ได้หอยมาแกง หอยบ่ได้ตายเด้พี่น้องเอ้ยนี่ เพราะมันเข้ากับพี่น้อง ควยเอาตามขี้ตม โอ้ รับรองแกงนี่แซ่บแน่นอนพี่น้อง หอยจูบ หอยขมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย สิได้ลงไปล้างบัดนี้พี่น้อง เข้ามาในห้อง อันนี้ก็หอยเด้อพี่น้องเอ้ย มาถุงยางบักใหญ่ ตัวนี้สิเป็นหอยจูบ ต้มแล้วพี่น้อง กำลังอันนี้ซื้อเห็ดมาแกงใส่พี่น้อง ซื้อหอยจูบมาแกงใส่ กำลังนึ่งข้าว ข้าวก็มาแต่บ้านพู้นแหละพี่น้อง ข้าวใหม่ ฝากสะแม่ฝากมาให้แต่ดนนั่นแหละ กินข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย กำลังนึ่งตอนนี้กะ ลุงก็ลงไปล้างอยู่ล่างพี่น้องเอ้ย ลงมาล้างขี้ตมออกพี่น้อง เพราะมันมีแต่ขี้ตม โอ้โห ล้างขี้ตมออกพี่น้อง ล้างขี้ตมออกพี่น้องเอ้ย ล้างขี้ตมออก จักสิแม่นจักน้ำโลด ขี้ตมหลายพี่น้องเอ้ย ผักอีส้มดังขม แกงใส่เขียดนี่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ข้าวสุกแล้ว ข้าวก็ขาวงาม แต่แซ่บขนาด ก็มาต้มอีกพี่น้องเอ้ย แกงหอยเลยสิจิ้มมาแต่หัวมันพี่น้องบาดนี้ บ่ได้แกงแบบหมา ล้างแล้วก็ขึ้นมาต้มอีกพี่น้อง ล้างอีต้มออกเบิดแล้วก็มาต้ม ยังมาจิ้มหัวเอา ยังแกงพี่น้อง จั่งบ่ยากจูบ ตอนนี้กำลังต้ม มาแต่หัวมันพี่น้องเอ้ย กำลังสิแกงหอยพี่น้อง กำลังสิถ่ายคลิป
ยืมบ่าวโม่แล้วบ่
<laughs> จิ้มมาแต่หัวมันพี่น้อง แล้วผู้ขาวสวยแซ่บๆ พุ่นนะ มีแต่หน่วยพีๆ หอยกะ แกงหอยจูบ หอยขมพี่น้องเอ้ย
ภาษาไทยเรียกว่าหอยขม
หอยขม ป้ากำลังเด็ดฟัก
หอยจูบ
เด็ดฟักได้เลย ดังขม ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย มาแต่เว็นจนค่ำ ใส่สมุนไพรนำนี่แซ่บเด้อนี่นะ
มะเขือ
<laughs> สมุนไพรพี่น้องเอ้ย
มะเขือใส่อยู่บ่
ใส่แกงหอยนี่จะว่าแซ่บไปโทบ่จักพี่น้อง บ่ได้ลองเบิ่ง ต้นสมุนไพร กันส้มกันซ่าพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ใส่ต้มไก่ กำลังงาม เห็ดใส่พี่น้องเอ้ย เห็ดลงก่อน เห็ดบด ใส่บักเขือลงไปพี่น้องเอ้ย หัวหอยใส่ทีหลัง เพราะมันสุกแล้วเลยพี่น้อง ใส่ใบกัญชาลงไปนำบ่ แซ่บ กำลังพดพี่น้องเอ้ย ลองใส่ลง ใส่หอย หัวหอยลงไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน แกงหอย แกงเอาแต่หัวมันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่กาบมัน แล้วก็จูบ แบบบ่จูบรุ่นนี้ ใส่ชูรสลงไป แป้งนัว ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขาดแต่ได้แม่นบ่แซ่บโลด ใส่ผักขี้ส้มดังขมลงไปพี่น้อง
เป็นดัง เป็นดัง
กำลังพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้วยังมีวิตามิน
จุดๆ ใส่ปลาร้าลงไปอีก นำท้ายด้วยผักอีเลิศพี่น้อง ผักนางเลิศ ผักอีตู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บขนาด เห็นสีสัน เข้มข้นเลยพี่น้องเอ้ย
แนะนำเพราะว่า
น้ำมันพอแล้ว ปลาตัวพี่น้อง กดรัวๆ
เดี๋ยวมันอืดนะ
ซีมมันรู้บาด ตาแซ่บขนาดพี่น้อง ผักอีตู่เตะดังห่วยๆพี่น้องเอ้ย แถมชูรส คนเข้าไปเรียบร้อยสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดเตาแก๊ส แกงหอยพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาโดนๆได้กินเทื่อพี่น้อง ขมคักเลย ว้าตัวเบิ่งหน้าสัดๆอีไก่ด้วยพี่น้อง แกงหอยอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาแกงหอยเสียดายแต่บ่ได้จูบก้นพี่น้องเอ้ย เพราะมันจูบยากจำจูบยากเลยจิ้มเป็นหัวเอาเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด สบายดีพี่น้องอีกครั้ง เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยแกงหอย ดนๆอย่างได้กิน แกงหอยกะ
โดนๆจะได้ถ่ายคลิป
ดนๆจังได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
ลืมบ่าวโมบ่ละบ่าวน้อง
แต่ว่า FC ลืมหมดผมจักพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิป3 เดือนแล้วบ่จัก
เออ คุณไม่ยังถ่ายวะ
มันบ่มีแนวถ่ายพี่น้องเอ้ยจักสิถ่ายจัง
นี่อยากถ่าย
มีก็อยากถ่าย ผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินข้าวนำกัน คำแรก แกงหอย
จกเอาเขามา จกเอาเขาให้อ้ายเขากิน
เนื้อขึ้นมา
มันดึกก็ตักเอา ต้องมาตักเอาเขา
บ่
ตักเอา
แซ่บนะพี่น้องเอ้ยคำแรก
ขม
แกงหอยผักที่สมน้ำขม
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอาก็เอามาเอาจ้ะ
มันจะพี่น้องพี่ค่ะ สวัสดี
สบายดี
<laughs> ข้าวเพิ่มเลย เอาข้าวงามพุ่น
อันนี้เอาบ้านเฮา
ข้าวเหนียว มีผักมาให้แต่บ้านมันพี่น้องเอ้ย
แม่คือสิเลิก
แกงหอยใส่ผัก ที่สมดังคมใส่เห็ดบดแห้งเห็ดบดเห็ดบดอ่อนเป็นเห็ดบดแห้งพี่น้องเอ้ย
เขาจะเกิดเขาเคยกิน
แซ่บขนาด ไปกินหยังแกงหอยนี่
เออ เอาขี้กันมันได้แกงแบบนี้
แม่นพี่น้องเอ้ย
แกงจุบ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 อ่ะ
แกงหอยตะกี้น่ะมีแต่โดดอันนี้สูตรลุงเพิ่นว่าบ่ยากโดดเพิ่นว่าจิ้มเอาหัวโลดพี่น้องเอ้ย
สูตรเลย
สูตรลุงเพิ่นน่ะ
ของเรา
บ่ยากจูบหัว
กินง่าย
กินง่ายๆแบบจิ้มเลยพี่น้องแกงหอยสูตรใหม่ มันบ่เสียบ่ลาบเนื้อ
มันเป็นแบบว่ามันตาย
หึ
แต่ว่าเผามันก็หัวมัน นี่ในสุดนั้น
อืม อืม
เขาทำบ่อยแล้วว่ามัน
มาเศร้า
มันจบแล้วเนาะ
คมขากบ่ผักเยอะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเรา
อือ
เปรี้ยวก็ชวนว่า ลืมผสมเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ผสม ผสม อันก็เปรี้ยว ส้มปันหีถุงมือ
ต้องอะไรนะ
พ่อผสม
อีก ตีนเหนียวเด้หมอ
ฮะ
ตีนเห็ดมัน
น้ำนุ่มแซ่บเป็นเหนียว อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย มาหนึ่งก็สมมาพระควรเลยพี่น้องบ่าวโมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโมนี่เด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี เบิดเลยพี่น้องแซ่บคัก